สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่า สิงห์เฒ่ามัน พูดถึงกีตาร์ที่ใช้งานของผมอยู่ปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ พอชุดเก่าๆปุ๊บผมว่าขายไปค่อนข้างที่เยอะ เพราะช่วงโควิดช่วงที่อยู่ในเหตุการณ์ที่มันย่ำแย่ เพราะผมก็เป็นโควิดด้วยช่วงนั้นก็เลยต้องปล่อยกีตาร์ไปค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็ ใช้กีตาร์อยู่ไม่กี่ตัวแล้ว ก็ตัวแรกที่ผมจะ มาแนะนำเพื่อนๆ เล่าสู่ว่าประวัติมันเป็นไงบ้าง ไอ้ตัวนี้ก็เป็น Gibson Classic Custom ครับปี 2012 ปี2เป็นปีที่ ผลิต รุ่นนี้มาทำเหมือนหน้าตาก็เหมือน Custom เลยรุ่นใหญ่ ตัวนี้มันเปิดตัวมาที่ ตอนที่ผมไปดูตอนนั้นมัน 63,000 นะเปิดตัวมาตอนนั้น ส่วนที่ตอนที่ผมได้มาก็ ค่อนข้างใหม่ช่วงนั้นน่ะก็ กับคนรู้จักกันก็ปล่อยให้ ก็ สภาพค่อนข้างใหม่ช่วงนั้น ครับ PU มันเป็น PU 57 Classic ซึ่งเอามาลองแล้วจนช่วงนั้นแล้วมัน เอามาใช้งานผมว่ามันไม่ค่อยแรง ไม่ค่อยตรงใจผมเอามาใช้งานเท่าไหร่ว่าเราเล่นในห้องใหญ่ๆเพื่อ เสียงมันไม่โดนนะผมก็เลยโมไปเรื่อยเปื่อย มี หลายน่าจะ หลายเดือนแล้วที่ผมเคยลงโพสต์ขายอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้ผมเคยขาย 45,000 มั้งที่เคย ใน YouTube ผมจำไม่ได้มันกี่เดือนไหนแล้ว ที่ผมขายของสะสมผมตอนนั้นเนี่ย ทำไมทำมาปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจไม่ขายเอามาใช้ดีกว่าเก็บไปใช้ ไอ้ PU เก่าผมก็ขายไปแล้วก็เอา PU ตอนซื้อของไอ้ Slash มาใส่ก็ยังไม่โดนใจอีกก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อย ล่าสุดนี้ที่เคยใช้ก็มีตัวนี้ ที่ผมใช้อยู่เอาโมมาเป็นซิมัว รุ่นนีออนตัวนี้ค่า output แรงอยู่13กว่า13โอห์ม ไอตัวข้างหลังนี้ก็ผมเลยเปลี่ยนมาเป็นDiMarzio DP 100รุ่น Distortion ก็โอเคก็ match กันอยู่ ก็เลยมาใช้ก็เอามาเล่นใช้งานก็โอเค ใช้งานได้ ตอนนั้นผมลงขายบอกไป 45,000 โอ้คนทักมาขอซื้อเต็มเลย ผมว่าทำไมมัน มันมีคนแบบมาจีบตัวนี้จังผมก็เลยงงค่อนข้างงงกันนะหรือว่าผมขายถูกไปหรือเปล่าพอดีผมเลยถามมีลูกศิษย์บางคนก็บอกอาจารย์ปล่อยถูกไป เพราะว่ามันเป็นกีตาร์รุ่นที่มันเลิกผลิตไปแล้ว และอย่างมันทำหน้าตาคล้ายๆ Gibson custom เลย หัวอะไรเงี้ยเหมือน custom เลย ใช่ผมมี custom ตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมาบอก คอเคยแต่คอมันค่อนข้างใหญ่สเกลมันใหญ่นิดนึง คอก็จับง่ายอยู่แต่ว่ามันอ้วนนิดนึง ถ้าเป็น custom ของผมคอมันจะ เล็กแล้วก็กำง่ายนิดนึง น้ำหนักก็จะเบากว่า custom ตัวนี้อยู่4 โลกว่า ไอ้ custom ตัวนั้นผมมัน5 โลกว่าค่อนข้างหนัก นิดนึง เพราะว่าผมเห็น มีคนมาลงขายบางคนก็ขาย 50,000 up ขึ้นบางคนก็ 55,000 แต่เป็น PU เดิมนะแต่ผมไม่มี PU เดิม บางคนสภาพกิ๊บเก็บเนี้ยก็ปล่อย 60,000 กว่าก็มีผมเลยสงสัยจริงๆเลยผมเลยถาม บางคนที่เคยลงขายไปเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นrare item ก็คือ มันเลิกผลิตไปแล้วแล้วก็อย่างเป็นรุ่นคลาสสิกที่ทำเหมือน custom เลย เพราะว่ามันจะมีขอบ binding แต่ด้านหลังมันไม่มีขอบ ด้านหลังไม่มีฮะ ถ้าเป็นไอ้ custom มันจะมีขอบ binding ขาวตรงนี้ ตามมาด้วย ผมก็เลยเก็บไว้ใช้ดีกว่า เพราะว่าเอามาเล่นแล้วมันค่อนข้าง เข้ามือดีเหมือนกันก็เลยเก็บไว้ใช้ตัวนี้ ก็ใช้ทำคลิปสอนเพลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับตัวนี้ ก็ เป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้ งานทำงานอยู่ที่ตะวันแดงค่อนข้างเยอะ เพราะน้ำหนักมันเบานะครับ มาลองดูอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้งานอยู่ นะ ตัวนี้เป็นตัวไอ้ custom ที่ผมใช้งานอยู่เลยตัวนี้แต่ก่อนใช้งานทุกวัน ใช้งานจน ปลดระวางมันไป ตัวนี้เสียง ค่อนข้างแบบดุดันแรง สะใจเวลาเล่นใช้งานอยู่นะแต่ผมเล่นใช้งานไปจนชินน่ะ sound มันก็จะหนาแล้วก็พุ่งมากกว่าตัวไอ้คลาสสิก custom ตะกี้ตัวนี้ ตัวนี้ผมได้มาจากเพื่อนทำอัลบั้มด้วยกันเป็นเพื่อนคนที่ชื่อเอชัยรัตน์ ทำอัลบั้ม เพลงก็ไม่ได้ดังอะไรหรอกก็ทำสามอัลบั้มเขาส่งกีตาร์ตัวนี้มาผมอัด ครับตอนนี้เป็นกีตาร์ของเขา พอทำครบสามอัลบั้มปุ๊บเขาเลยยกกีตาร์ตัวนี้ให้ผม ครับ ก็เลยต้องเก็บไว้เพราะว่าผมว่าใช้งานมันก็ใช้งานมาตลอดเลยค่อนข้างนานแล้ว ก็เลยได้ตัวนี้ก็เลยแบบเพื่อนให้มา ภาพ ปีตัวนี้ปี 2002ครับ2002ได้มาก็ มีรูปโลโก้ผมแหละผมก็เลยมาเขียนเป็นรูปตัวผมเนี่ยแล้วก็มีลายเซ็นน้าแอดแล้วก็น้าปูพงศิษฐ์ แล้วก็ มีคุณต้นซินดูฟูแล้วก็คุณต่อ ซินดูฟู เซ็นให้ตัวนี้ เพราะตัวนี้เล่นสบายถึงมันจะหนักก็จริงแต่ว่ามัน sound มันได้ดังใจเราดี PU ตัวหลังปุ๊บเนี่ยพวกนั้นผมใส่ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไปแล้วเสียงมันวีดผมก็เลยถอดฝาครอบออก มันก็เลยหายวีด บางคนก็บอกให้ไปแว็ก พอไปแว็กแล้วมันก็ไม่หายนะให้เพื่อนไปแว็กให้ก็ไม่หาย ก็เลยปล่อยไปก็เลยถอดฝาครอบออก ประมาณนี้เคยทำคลิปลงไปแล้ว ตัวนี้ได้มาเพราะมิตรภาพทำเพลงร่วมกันก็เลยได้มาก็เลยผมก็เลยเก็บขึ้นหิ้งไว้ที่บ้านนี่แหละ แล้วก็ได้ใช้งานเท่าไหร่นานๆทีเอาไปใช้งาน เพราะว่ามันอยู่ กับเรามาแล้วก็สร้างให้เรา มีเงินมีทองได้ก็เพราะจากมันนี่แหละทำมาใช้ทำมาหากิน มันก็เลยอยู่คู่กับผมมาตลอดแหละตัวนี้ custom ตัวนี้ นะครับ มาดูตัวต่อไปตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่ผม นานๆเอามาใช้งานทีเป็น Ibanezroadstar 2 ตัวนี้หลายๆคนคงเห็นผมมาทำคลิปค่อนข้างเยอะแล้วผมก็โมไปเรื่อย ไอ้ตัวนี้ที่ผมได้มาฟรีฮะ ได้มาเป็นโครงสร้าง จะเป็นซากเปล่าเลยแหละเพราะว่าตัวนี้เป็นกีตาร์ของพี่ชายของคุณทเดล คุณทเดลผม พูดถูกป่ะไม่รู้เดลหรือทเดลอะไรกันเนี้ยวงกีตาร์วงตีสิบของคุณวิทยวัฒน์ แกชอบขี่ฮาร์เลย์มา แกก็ติดตามผลงานผมแหละเป็น FC คนหนึ่ง เวลาแกเล่นสดของรายการของตีสิบเวลาเจอเพลงไหนแกแกะไม่ทันแกจะดูคลิปของผมนั่นแหละ ผมก็เลยทักไปว่าผมอยากได้กีตาร์ตัวนี้เพราะสมัยก่อนผมเล่นตอนผมเล่น ดนตรีช่วงวัยรุ่นผมมีตัวนี้แล้ว ขอยืมเพื่อนเล่นประจำ เลยอยากได้กลับคืนมาช่วงนั้นนะก็เลย ลองโพสต์ถาม คุณทเดลก็เลยบอกว่าเขามีแต่เป็นซากนะเป็นของพี่ชายเขาซึ่งพี่ชายเขาโมไม่เสร็จหรอกพี่ชายเขาเสียชีวิตไปแล้วก่อนแล้ว ก็เลยถามผมว่ากลัวไหมว่ากีตาร์ตัวนี้ เกี่ยวกับกีตาร์ผีสิง ว่าผมไม่กลัวหรอกเขาเป็นโมใส่ไฟโรสช่วงนั้นนะก็เลยตรงเนี้ยมันก็เลยผมก็เลยไม่ได้ไปปรับทำอะไรนะมันเลยไปซื้อไอ้ เป็นไอ้ตัวหมุดครอบสายไว้แต่ไม่ได้ล็อกหรอกหมุนไว้เฉยๆ ใส่ให้เลยก็แต่เขามีหย่องให้แต่ pickguard ไม่มีเลยล้นๆพียูเลยไม่มีผมต้องมานั่ง ตัด pickguard เอง แล้วก็ลูกบิดมีก็เลยทำ ก็เป็น refret มา ก็กีตาร์ก็ลายเซ็นไปเรื่อยศิลปินมามันก็เซ็น PU นี่ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ไปเจอ มีคนโพสต์ขายผมก็เลยซื้อของชุด DiMarzio DP 102กับ DP 10107ขายถูกก็เลยเอามาใส่ ตัวนี้ผมจะใช้เล่น งานแห่ของผม เวลามีงานแห่ผมจะใช้ตัวนี้เล่นประจำเพราะว่ามันลุยดีแล้วก็อย่าง มันโดนมันล้มอะไรเราก็ไม่ค่อยไป เสียดายเป็นห่วงมันเท่าไหร่ ถ้าเอาตัวแพงๆไปปุ๊บไปเล่นงานแห่แบบปุ๊บเราก็เป็นห่วงเป็นความมีความกังวลอีก ตอนนี้ก็เลย โมให้แบบมันเล่นกับ งานนอกงานอะไรเป็นขาลุยอ่ะไว้เล่นงานจริงก็ใช้ได้เสียงก็โอเค ผมก็ต่อวงจรเองใช้มันรุ่มตัวเดียวแล้วก็มีคิวสวิตช์ ใช้เวลาเล่นเท่ๆอย่างเงี้ย เป็นที่มาของกีตาร์ผีสิงผมก็เลยใช้อยู่ประมาณนี้ใช้งานอยู่ก็ทำคลิป สอนหลายเพลงแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจออีกตัวหนึ่ง ที่ผมใช้งานอยู่ก็น่าจะมีแค่นี้ที่ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ PRS Santana 3 นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่ง ได้มา ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนนั้นแหละพอดี คนรู้จักกันอยู่ในเพื่อนอยู่ในเฟซกับ เหมือน FC ผมคนหนึ่งก็ เขาขายให้ ถูกๆก็เลยขายซื้อขายกันตกลงราคาที่ 60,000 นะครับผมก็ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่า มันมีกีตาร์มันมีตำหนิก็คือ มันเป็น เลกเกอร์ มันเป็นฝ้านะครับ ถ้าเห็นดูสังเกตจริงๆเราจะไม่เห็นตัวสีมันเลยตรงลายเฟรมไม่เห็นเลยเพราะว่ามันขึ้นฝ้าครอบไปหมด ขึ้นฝ้าขาวเงี้ย PRS จะมีปัญหาเรื่องฝ้านะเวลาแลกเกอร์คือตรงนี้เป็นฝ้าแต่มันก็ยังเป็นเงาเนี่ยครับเป็นเงาอยู่ ผมก็เลยเอามาเล่นเพราะผมเอามาใช้งานผมไม่ได้เอามาเก็บไงเพราะว่าพี่คนที่ขายเขาเป็นขาเก็บไง เก็บพวกกีตาร์แพงๆดีๆอะไรเงี้ย พอดีผมพอมีกำลังก็เลย สอยมา ขอลดพี่เขาก็เลยขายให้ 60,000 ถ้วน ก็ไม่ได้โมไม่อะไรก็มาเดิมๆเลยเพราะว่าเป็นสไตล์ของซันตาน่าเราก็เลยแบบ คงไว้นะครับพี่ยงพียูเลยของซันตาน่า ไม้ก็เป็น มะฮอกกานีมั้งมะฮอกกานี น่าจะใช่ครับก็เป็นรุ่น Ten Top ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พอดี มันเป็นปีที่ลูกบิดมัน ตรงตัวล็อกมันจะเป็น2 ปี 2000 ถ้วนหรือ 2001 เนี่ยมันทำระยะเป็นลูกบิดล็อกแค่ปีเดียวแล้วจากนั้นก็ไม่ทำอีก มันเป็นแบบเป็นเดือยพอเราปลดปั๊บเราต้องคลายเดือยมันปุ๊บ มันถึงจะคลายสายได้แต่ตอนใส่ก็ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนพอหมุนมันจะล็อกไปของมันเองอัตโนมัติมันก็แปลกดีเหมือนกัน ใส่สายง่ายครับค่อนข้างง่ายล็อกโอเคใช้ได้อยู่ พอดีตอนที่ผมไปเล่นอยู่ที่ดนตรีที่ใต้ พวกกลุ่มเพื่อนๆนักดนตรีกันเขาตั้งฉายาว่า เราเล่นเหมือนซันตาน่าไงก็เลยตั้งเป็นล้อเลียนเป็นซันตานอย ก็เลยเป็น Khakai Santanoi ก็เลยแบบ เราน่าจะมี พลดีดรุ่นซันตาน่าสักตัวนึง พอดีจังหวะมันได้ก็เลยได้มีตัวนี้เลยได้มาครอบครองก็ว่ากันไป sound มันก็ character ก็คล้ายๆของซันตาน่าเลย sound อ้วนทู่ๆอะไรเงี้ย ผมก็ชอบนะเล่นออกมาปุ๊บ นานๆที่เล่นก็โอเคมันก็เหมือนนะแต่ว่าไม่ได้เล่นเพลงซันตาน่าหรอกเวลาทำงานนะ เวลาเล่นสไตล์ Santana มันจะค่อนข้างแบบ sound แบบคุ้นๆแบบใช่เลยนะ เพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นสไตล์อย่างเงี้ยมัน พอมาเล่นปุ๊บโอ้แม่งเหมือนเลยอย่างเงี้ย แต่เวลาเล่นเพลงพวกทั่วไปอย่างเงี้ยผมก็เล่นเล่นเหมือนกันน่ะ เอาไปเล่นก็โอเคมันก็รองรับ พวกล็อกพวกอะไรได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยเล่นเพลงอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์ป่ะไม่รู้ เวลาเล่นล็อกหนักๆปุ๊บมันก็ใช้ได้นะ Santana พอมาเล่นซาวมันก็หนาโอ้ใช้ได้เหมือนกันอย่างเงี้ย พอล่าสุดตอนนี้ปัจจุบันผมก็จะใช้ตัวเนี้ยไปทำงานที่ทำงานตะวันแดงผมก็ใช้แต่ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยเพราะว่ามันเบา เพราะว่าเบากว่าไอ้ Gibson ผมอีกเบากว่าตัวไอ้ Classic Custom อีกก็เลยใช้ตัวนี้เล่นเป็น main หลักก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ช่วงนี้นะครับ พอมาเล่นเล่น sound ร็อกเพลงอะไรมันก็โอเคก็ใช้ได้ ครอบคลุมทุกแนวเหมือนกัน พอเรามีรุ่นนี้ก็โอเคก็ใช้รุ่นนี้ไป ประมาณนี้ที่ผมใช้อยู่นะก็ หมดแล้วก็จะมีอีกตัวนึงกีตาร์โปร่งที่ผมใช้ บางครั้งเพื่อนๆอาจจะเห็นผมเล่นทำคลิป นั่นแหละ กีตาร์โปร่งโบราณผม เป็นรุ่น FG 410A เก่าแหละเป็นรุ่นไม่ราคาไม่ได้แรงอะไรมากมาย นะครับ แต่ก่อนซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาไม่กี่พันหรอกแต่สมัยยุคก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ราคามันค่อนข้างแรงกันมั้งบางคนเก็บนะแต่ของผมมันสภาพมันโทรมมากไป refresh แล้วก็คอเคอก็พัง เลยให้ช่างเขาทำให้แล้วก็ไปใส่ PU ของ G-Tone มาครับ ประมาณนี้ครับก็คือจะใช้อยู่มีกีตาร์โปร่งแล้วมีกีตาร์ อยู่4ตัวแล้วเห็นเพื่อนๆถามมาว่าผมใช้ อยู่กี่ตัวมีกีตาร์ผีสิง Ibanez Roadstar 2นี่ก็ใช้งานแห่ส่วนใหญ่ แล้วก็กีตาร์โปร่งนี่ก็เล่นโฟล์กเล่นอะไร จะใช้แล้วก็ มี Gibson 2ตัว Gibson ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ใช้แต่ Santana เล่นปัจจุบันนี้ครับ ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ว่าเพื่อนๆก็อยากรู้ว่าผมใช้กีตาร์ตัวไหนอยู่ปัจจุบันตอนนี้ เพราะตัวเก่าๆที่เคยมาลงแล้วก็น่าจะขายหมดแล้วแหละเพราะว่ามันช่วงแย่ช่วงโควิดมาก็นักดนตรีก็แย่ก็ขายเทขายอุปกรณ์จนหมด ตัวนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้พอได้ทำงานทำการก็ มีอยู่มีเท่าที่ใช้อยู่แหละ ก็ถ้า มีเงินมีทองหรือว่าอะไรที่มันดีขึ้นก็คงจะมีเก็บมากกว่านี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ